กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาตีไคงาคูนะครับอสูรข้างขึ้นลำดับที่หกนะครับ ก็เดี๋ยวเป็นไงไปดูกันเลยครับ รีบหยิบกล้องได้ พอเจอไคงาคูก็ถ่ายเลยนะครับ ไม่มีเตรียมอะไรทั้งสิ้น ไม่มีจัดหลังไมค์อะไรทั้งสิ้นนะครับ เจอไคงาคูปุ๊บก็นี่ครับหยิบกล้องถ่ายเลย โอ้ยปัน อุดปาตะวัน รั่วเลย โอ้ย ไคงาคูอยู่ไหนวะ โอ้นี่ไงไคงาคู ไปก่อนไป แล้วใครเขาล่อเข้าไปบนหลังคาเอ้ยอีกาแม่งก็แจ้งจัง ไปทำเว้ยตีสู่ข้างขึ้นอยู่ โอ้ยโอ้โหกะแล้วยิงดาบมาทางนี้รู้เลย เอานะครับสุดปานก่อน เอ้านี่ไปกิน อุ้ยเจ็บ อืม โอ้โห โดนว่ะ ยักษ์เพลิง เนี่ยครับก็อาจจะไม่ได้พูดอะไรเยอะนะครับเพราะว่า ต้องตั้งใจตีก่อนนะครับเพราะว่าไคงาคูมันโหดมาก อืม โอ้โห ผมจะแตกนะครับลายก็เด้งยังเลย โอ้ยโอ้โห ผมไม่ได้ซื้อเนื้อไว้ด้วยดิ ไงเดีย โอ้ยลาย เด้งยังบักหาม ไก่นะครับ ช็อตนี้ ไม่ได้ซื้ออาหารไว้ด้วยโอ้ยลายไม่ไหวแล้วเนาะ อืมเจ็บไปดิยังไงอะ สาย support อะผมอะ <laughs> ไม่รู้ครับ support อย่างเดียว อืม เออเอาแตกเลย อุ้มหน่อยสวย มีเพื่อนดีก็อย่างเงี้ยแหละครับ ก็ เพื่อนดีก็จะช่วยเรา เดี๋ยวขอเงียบก่อนนะครับ โอ้แตกเลย โอ้มันฆ่าผมอ่ะโอ้ อย่าหาทำเด้อเอา สวย นี่เพื่อนผมนะครับนี่เพื่อนผมตระกูลคามาโดะ สาย support นะเพื่อนผมอ่ะ ใครงาคูตียากจริงครับ raid บอสใหม่ เรือยี่สิบผมก็จะลุกได้ โอ้ยผมวิ่งไม่ได้แล้วอ่ะ การแล้วอ่ะตอนเนี้ย ขอบคุณมากเพื่อน thank you เพื่อนรู้งานครับเพื่อนรู้งานส่งเนื้อมาให้อย่างไว เย้เนื้อเนื้อเนื้อไอ้นี่ครับเนื้อของจีนหมูคิดกาย คิดกายไม่ดีนะครับ ก็เดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่ใครงาคูตายเลยครับป้าย ตัดภาพมาครับตอนนี้ไคงาคุก็ใกล้จะตายแล้วนะครับแต่ผมก็ตายด้วย รั่วเลย ไคงาคุใกล้ตายแล้วโอ้ นะครับ มาแล้วไปเลย ไคงาคุใกล้ตายแล้วเอาเฮ้ยเพื่อนผมล่วง เอ้านี่ไงไคงาคุตายละ โอ้โหเวลขึ้นเป็นล้าน สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ